สวัสดีครับช่างนัทนะครับจาก Nut Racing Channel นะครับช่างประจำร้านเรดศรีราชาชลบุรีนะครับวันนี้อยู่กับ Nissan Cube คันสีชมพูคันขาประจำเรา กระจกมีปัญหามันไม่ค่อยลง พี่ก็เลยบอกว่า มีอะไหล่นะมีมอเตอร์ผมเลยบอกเอามาทั้งรางเลยเดี๋ยวเราจะลองถอดรางออกมาดูนะครับว่าเขามีปัญหาอะไรไหม ผมรื้อประตูออกมาแล้ว แล้วก็ไขน็อตออกมาแล้ว ตอนนี้เดี๋ยวเราจะถอดรางนะครับเดี๋ยวดูวิธีการถอดรางนะ ไขน็อตมอเตอร์ออกนะครับ น็อตรางมีอันนี้2ตัวอันนี้2ตัว อันเนี้ยรางกระจกมันเป็นรางแบบ รางเขาเรียกรางสลิงอ่ะเดี๋ยวผมจะลอง พยายามเอามันลงก่อนไม่รู้มันจะลงได้ไหมนะเพราะว่าเราจะต้องไขน็อตออกจากตัวหูกระจกข้างๆนี่ผมไขน็อตออกแล้วนะครับรางเขาก็จะหย่อนลงกระจกเขาก็จะหย่อนนะเราจะถอดไอตัวมอเตอร์ลงข้างล่างด้วยฮึบ ได้ลงมาทั้งชุด โอเค ขออภัยด้วยนะครับผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อยตอนที่ถ่ายวิดีโอนะครับ ไปแบตหมด <laughs> มาเดี๋ยวผมพากทับเอาก็ได้ อันนี้ครับเป็นรางใหม่นะที่พี่เขาเอามานะครับเราก็ทำการทดลองก่อนที่จะใส่เข้าไปนะครับว่ามันยังทำงานได้ไหมนะไม่ใช่ว่าเอามาปุ๊บมันใช้ไม่ได้แล้วยัดเข้าไปแล้วไม่รู้นะครับเช็คก่อนนะครับเอาชัวร์นะ เดี๋ยวผมจะถอดปลั๊กออกปลั๊กก็ค่อนข้างแน่นแต่ก็ระวังนะครับเวลาจะดึงเข้าดึงออกเนี่ยเพราะว่าไอตัวปลั๊กเนี่ย มันเก่านะครับเดี๋ยวกิ๊บมันจะแตกนะครับเวลากดหรืออะไรเงี้ยถ้างัดได้ก็งัดจากอีกข้างหนึ่งนะแล้วถ้ากดแล้วมันแข็งนะ อันนี้ ตอนแรกพี่เขาบอกกล่องมันมีปัญหาแน่เลยกล่องออโต้สรุปแล้วกล่องไม่มีปัญหานะครับมีปัญหาที่ตัวมอเตอร์นะ เรายกกระจกขึ้นครับตอนถอดเนี่ยถ่ายแล้วไม่ได้บอกว่าถ่ายอ่ะไขน็อตตรงไหนแต่ถ้ามันเป็นรางแบบนี้ไม่ยากเท่าไหร่นะครับเนี่ยเรายกกระจกขึ้นก่อนเสร็จแล้วเนี่ยเราเอาไอ้รางกับมอเตอร์เนี่ยมาใส่ ไหนดูซิ นี่จับไว้นะครับให้คนจับไว้หนึ่งคนก็ได้ถ้าไม่มีลูกน้องหรือไม่มีคนช่วยก็หาอะไรมายัดกระจกไว้นะครับให้กระจกมันอยู่ข้างบนนะแล้วเราก็ใส่ชุดรางเนี่ยเข้าไปนะครับเราลองดูมุมตอนที่เราถอดออกมานะครับน็อตมันมีไม่กี่ตัวเองผมจำได้ว่าน็อตไม่เยอะ ผมตอนถ่ายผมก็น่าจะไม่ทันถ่ายไว้มั้งว่าเราไขน็อตตรงไหนเนี่ยเราดูจากรางเนี่ยตัวรางน็อต4ตัวแล้วก็ตัวไอตัวมอเตอร์เนี่ยมีน็อต3ตัวถ้าเข้าไปเป๊ะนะครับมันจะตรงที่ของมันเลยส่วนรางกระจกตอนนี้มันขึ้นอยู่นะครับช่างมันเดี๋ยวเราค่อยว่ากันเราเอารางไอ้ไม่ใช่ตัวรางกระจกเนี่ยไอตัวที่ไว้ดันกระจกขึ้นลงเนี่ยมันอยู่ข้างบนนะครับช่างมันเดี๋ยวเราค่อยว่ากันเราไขรางกระจกให้ได้ก่อนนะครับเราดูระยะรางและไขรางกระจกให้ได้ก่อน เนี่ยครับ หารูน็อตนะครับไขเข้าไป นะเอาให้อยู่ไขเข้าไปให้มันตึงเอาให้อยู่เลยอะครับไขให้มันอยู่เลย นะทั้งหมดเลยนะครับทั้งตัวรางกระจกด้วยแล้วทั้งตัวมอเตอร์ด้วยนะครับ นี่นะ เสร็จแล้ววิธีการที่เราจะใส่น็อต ล็อกตัวกระจกกับรางนะครับคืองี้ให้เรากดกระจกมันลงมาก่อนเนี่ยมันจะมีรูตรงนี้ที่ผมชี้เห็นไหมครับเอาไว้ไขน็อตนะเนี่ยนะเรากดกระจกลงมาเรากดไอ้รางมันลงมาก่อน นะไม่รู้ตอนนี้มันขี่กันอยู่ข้างบนหรือเปล่านะผมจำไม่ได้ตอนที่ผมถ่ายคลิปนี้ผมถ่ายมาหลายเดือนละ 2-3 เดือนละ นะ น่าจะตั้งแต่เมษาเนี่ย โอเคนี่ครับเราไขเรากดลงมานะรูน็อตรูนึงอ่ะมันจะอยู่ด้านในเราจะต้องไขผ่านช่องรูเข้าไปอีกอันนึงมันจะอยู่ข้างนอก เห็นไหมตรงปลายนิ้วโป้งผมเห็นไหมเนี่ยพยายามดึงขึ้นมาให้ถึง วิธีการใส่กระจกนะครับก็คือใส่รางก่อนแล้วค่อยใส่กระจกนะครับไม่ใช่ว่าใส่รางแล้วดันกระจกขึ้นมาไม่ได้นะมันจะใส่กันไม่ได้เดี๋ยวมันจะงัดกันแล้วเดี๋ยวมันจะมีปัญหานะครับกระจกมันจะแตกเอามันไม่แตกข้างบนหรอกมันแตกอีตรงหูเนี่ยแหละ เนี่ยครับแล้วก็ไขน็อตไขให้แน่น แน่นแบบตึงมือนะครับไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยช่างแม่งบอกเอาให้แน่นเอาให้สุดแรงเลยเดี๋ยวน็อตมันขาดนะหรือไม่งั้นเดี๋ยวพลาสติกข้างหลังมันจะหักเอานะครับอ่ะทดสอบครับ เมื่อสักครู่นี้ผมลองนะตอนคลิปพอดีผมเร่งเวลานะมันหนืดนิดๆนะครับเราก็จะใช้น้ำยาตัวนี้นะครับ PN515 นะครับเป็นสเปรย์หล่อลื่นแบบซิลิโคนกันน้ำนะผมเอาไว้หล่อลื่นพวกรางกระจก นะครับฉีดบ่อยๆก็คือสัก2อาทิตย์หนึ่งสักครั้งหนึ่งก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าถามว่ามันกันน้ำมันเกาะอยู่ไหมมันก็อยู่แหละแต่ว่าสักพักนึงอ่ะเดี๋ยวพอมันเริ่มนี่มันก็จะค่อยๆแห้งค่อยๆแห้งเหมือนกันถามว่าทำไมไม่ใช้จาระบีจาระบีมันเลอะ <laughs> นะครับมันเลอะแบบ น่าดูเลยแหละแล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะคาอยู่ข้างในรางนานแค่ไหนนะอันเนี้ยไอตัวเนี้ยไอ PN515 เนี่ยมีมาไว้แบบสำหรับงานนี้โดยเฉพาะเลยหล่อลื่นกระจก หล่อลื่นกระจกและข้อดีมันไม่กัดยางด้วยไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยตัวนี้มันจะไป ทำให้ยางมีปัญหาไหมไม่มีปัญหานะครับตัวนี้ผมใช้มานานแล้วเหมือนกัน ฉีดเสร็จแล้วครับแล้วก็ยกขึ้นยกลงกระจกนะครับให้น้ำยาเนี่ยมันแล่นไปให้ทั่วนะครับเนี่ยเห็นไหมลองสังเกตดูส่วนมากมันจะมีปัญหาตอนขึ้นมันเหมือนมันดันอ่ะมันจะต้องมีอะไรประคองข้างนะครับแล้วมันก็หนืดนะมันก็เลยขึ้นช้าตอนลงอาจจะไม่ค่อยมีปัญหาแต่อย่างไอ้คัน3ดอผมอ่ะเหมือนล็อกมันไม่ดีมั้งตอนลงมันก็บิดพอมันบิดบิดปุ๊บมันก็มีปัญหาตอนลงตอนขึ้นไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยครับก็ต้องลองดูกันไปนะค่อยๆทำกันไป เรียบร้อยครับตอนนี้ผมเก็บงานเรียบร้อยนะอ้าวลองนะครับตัวนี้ใส่กล่องออโต้กระจกด้วยนะนี่ เห็นไหม เนี่ยครับขึ้นก็ออโต้ลงก็ออโต้ เราหล่อลื่นให้ทุกบานเลยนะครับนี่นะ นี่บานนี้ก็หนืดๆหน่อยนะครับนะแล้วก็จัดการหล่อลื่นให้พี่เขาทุกบานเลยท่านใดสนใจอยากได้สเปรย์หล่อลื่นตัวนี้นะครับผมมีลิงก์สั่งซื้ออยู่ด้านล่างนะครับลองกดเข้าไปหาดูนะแล้วก็ต้องขอบคุณพี่เจ้าของรถท่านนี้ด้วยนะครับชื่อพี่บูนะครับพี่เขาขาย ตุ๊กตานะครับ อยู่หาดวอนนะ ลองตามเฟซพี่เขาไปดูนะครับ ว่าขายอยู่ตรงไหนบ้างผมจำไม่ได้นะว่าอะไรตรงไหนนะแล้วก็เนี่ยผมไปซื้อมาเอามาใส่ในรถนะครับ ทั้งมาริโอแล้วถ้าหมีน้อยหมีน้อยนี่พี่เขาให้หลานผมนะ ก็ขอบคุณมากๆนะครับ ติดขัดตรงไหนนะครับ ทักมาถามได้นะครับ ช่างนัทนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ สวัสดีครับ
ถ้าดูคลิปแล้วถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
น้องเขาบอกพี่ไฟมันไม่สว่างแล้ว เปลี่ยนร้านผมอ่ะบอกจำไม่ได้พี่ อันนี้ร้านผม <laughs> เมื่อก่อนใช้ร้านผมใช้สติกเกอร์ร้านวิน ดูครับ23 เดือน 1 ปี 62 นะ วันนี้วันที่ 20 เดือน 12 ปี 67 นะครับ จะเข้า 8 ปีนะนี่ เห็นไหม นี่นะ แต่ว่าตอนนี้มันเสื่อมแล้วเนี่ยมันยังติดอยู่แต่มันเสื่อมผมบอกแล้ว LED นะครับ ไม่นี่มันถึงเวลามันก็เสื่อมเนี่ย เปลี่ยนไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่างจากเมื่อกี้โดยสิ้นเชิงเลยเห็นไหมมันหมดอายุ มันไม่ดับก็จริงแต่มันหมดอายุนี่ครับ ไฟหน้า LED นะครับ สนใจสั่งได้นะครับ ช่างนัดร้านเรดครับ ขอบคุณครับ